สวัสดีค่ะ วันนี้ Annie จะพาเพื่อนๆเข้าห้างคาร์ฟูร์ฝรั่งเศสค่ะ คาร์ฟูร์เชียนตัวเนื้อค่ะ ไปชมกันเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แผนกผักและผลไม้ค่ะ แผนกพิซซ่า แผนกพิซซ่าค่ะ แผนกแฮม ไวน์ เนื้อสัตว์ เนื้อหมู เนื้อไก่อยู่ที่นี่เลยค่ะ ชีส น้ำ อาหารเอเชียก็มีนะคะ จัดแผงอยู่ในซุ้มนี้ค่ะ อ่ะ ปอเปี๊ยะ มีปอเปี๊ยะเอเชียด้วย นี่เลย ลูกชิ้น ขนมจีบ ก็มาที่ซุ้มนี้ ชีส อาหารสำเร็จรูปของทางฝรั่งเศส แพ็คไว้อย่างดี ไส้กรอก นี่มาแผนกทางเครื่องสำอางค่ะ ถ่ายไวนิดนึงค่ะ เพราะว่าทางห้างเขาคงไม่ชอบให้ถ่าย แต่ว่าอยากจะเก็บภาพมาดู เลยต้องไวนิดนึงค่ะ เครื่องสำอางค่ะ ก็จะมีแบรนด์ต่างๆมากมายนะคะ ราคาตามป้ายแต่ว่าไม่สามารถเจาะจงได้เพราะว่ามันเยอะค่ะ ก็รอบหน้าก็จะแจ้งราคาอีกทีนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจ ช็อกโกแลตค่ะ ราคาตามป้ายนะคะ มีมากมายหลายแบรนด์เลยค่ะ ช็อกโกแลตจะแนะนำเพื่อนๆว่าจะออกแผงตลาดเนี่ยเยอะมากในช่วงคริสต์มาสค่ะ ราคาก็จะถูกมากด้วย ประมาณช่วงพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย เริ่ม เริ่มตั้งแล้วค่ะ คริสต์มาสช็อกโกแลตเต็มตลาดค่ะ ถ้าอยากได้ราคาถูกต้องมาช่วงหลังมกราเลยค่ะ ปีใหม่ ราคานี้ อืม ชอบมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดราคาแบบ หืม ต้องซื้อไปตุนนะคะ สมมุติว่าราคาแจ้งไว้ สิบ ยูโร อาจจะซื้อแค่ เอ่อ ห้า ยูโร หรือว่าแล้วแต่ป้ายนะคะ แล้วแต่ตามช็อกโกแลต แต่ว่าจะมีช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตพิเศษในช่วงคริสต์มาสออกมาวางขายเยอะมาก อันนี้คือราคาช็อกโกแลต และก็ช็อกโกแลตที่วางแผงอยู่นี่คือเป็นช็อกโกแลตที่วางขายตามปกติของทั้งปีค่ะ มาแผนกไวน์ค่ะ เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มาที่แผนกไวน์ค่ะ หันกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแผนกเบียร์ ไวน์มีราคาให้เลือกนะคะ แล้วแต่ว่าชอบราคาไหนก็ไปเลือกเอาค่ะ นี่ค่ะ ราคา เดี๋ยวเอาไปดูราคาหนึ่งก่อนนะคะ สิบเจ็ด ยูโรค่ะ คิดเป็นเงินก็คูณไปนะคะ อ่า ขนมปังค่ะ อ่า แซนด์วิช เสียดายที่นี่ไม่มีแซนด์วิชหมูหยองชอบมาก แต่เจอแต่แซนด์วิชแฮม แฮม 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 เมืองนอกก็มีแต่แฮม ไส้กรอก โทษนะคะ ถ่ายภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่ารีบเดินค่ะ นี่แผนกพิซซ่า พิซซ่าแช่แข็งค่ะ ก็ไปเวฟเอา อ่า พัดค่ะ เส้นพัดค่ะ เส้นมักกะโรนีค่ะ แผนกต้นไม้ก็มีนะคะ สำหรับปลูกในบ้านค่ะ มีให้เลือกมากมาย สวยๆนั้นเลยค่ะ อ่า มาจบที่ตรงแผนกขายเนื้อค่ะ จัมบงค่ะ แผนกเสื้อผ้าเด็กก็มีนะคะ แผนกสบู่ค่ะ ของมาเซค่ะ ขึ้นชื่อเลยนะคะ มาที่แผนกกระถางต้นไม้ ก็กำลังมองๆอยู่ว่าจะไปซื้อต้นไม้ เอากระถางไหนลงดี อยากจะซื้อกระถางใหญ่ๆสำหรับลงต้นมะละกอที่บ้านค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าหนาวก็ต้องขนกลับไปเก็บไว้ในบ้าน เพราะหน้าหนาวมาต้นไม้อาจจะตายได้ มีหลายขนาดเลยค่ะ มีแต่ต้นไม้ ไม้เมืองไทยอาจจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะต้องเก็บเข้าไปในบ้านค่ะ นี่คือแซลมอน กุ้ง และจัมโบ โอเค แล้วพบคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ